อย่าลืมกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาพับเหรียญโปรยทาน อ่า ขอตั้งชื่อว่าดอกชมจันทร์นะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแบบที่ต่อยอดจาก อ่า แบบที่แล้วนะคะ อ่า ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นตัว ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ ตัวโบแดง เป็นริบบิ้นกากเพชรนะคะ นี่นะคะ เนื้อจะค่อนข้างบางอ่อนหน่อยนะคะ ฝั่งหนึ่งเป็นสี เป็นสีสีเป็นกากเพชร อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเงินเงินเงาเงานะคะ ค่ะ เราก็ตัดริบบิ้นขึ้นมาสี่เส้นนะคะ ความยาวที่เราตัดก็อยู่ประมาณที่ สามสิบถึงสามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะ ตัดให้ปลายแหลมทั้งสองฝั่งเลยนะคะ จากนั้นก็จับปลายทั้งสี่เส้นนะคะ ให้มันเสมอกันนะคะ แล้วพับทบพับเข้าประมาณ สิบ เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ สิบ เซนติเมตรนะคะ พับพับบีบบีบให้เป็นรอยพับเลยนะคะ แล้วเราก็แยกขึ้นมาสองเส้นก่อน เอาฝั่งทางด้านสั้นไว้ด้านบนนะคะ ด้านล่าง เอ่อ ด้านยาวอยู่ด้านล่างนะคะ นี่นะคะ ฝั่งซ้ายมือเส้นที่หนึ่ง ฝั่งขวามือเส้นที่สอง เราเอาเส้นที่สองมาคล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สามนะคะ เส้นที่สามเราก็เอามาคล้องเส้นที่สองแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ฝั่งด้านสั้นก็อยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ ปลายฝั่งสั้นสอดเข้ารูเส้นแรกนะคะ แบบนี้ แล้วก็พลิกกลับด้านมา ปลายฝั่งยาวก็สอดเข้ารูเส้นแรกนะคะ แบบนี้ พลิกกลับมา นี่นะคะ มันก็จะคล้องเส้นที่สาม แล้วปลายทั้งสั้นทั้งยาวก็จะอยู่ในรูเส้นแรกอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงให้มันแน่นให้มันล็อกกันเลยค่ะ อ่า จะได้แบบนี้นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ จากนั้นเราก็มาใส่เหรียญนะคะ แล้วพับปิดเหรียญค่ะ เส้นแรกพับทับลงมาก่อน เส้นที่สองก็พับทับตามไป เส้นที่สามก็ทับไปแบบนี้ เส้นที่สี่ เส้นสุดท้ายก็ทับแล้วก็สอดเข้ารูแรกนะคะ นี่นะคะ สอดเข้าไป กดกดบีบบีบดึงดึงให้แน่นค่ะ จะได้แบบนี้ จากนั้นเรากลับด้านค่ะ กลับด้านมาฝั่งนี้นะคะ อ่า ฝั่งสั้นจะอยู่ซ้ายมือนะคะ เอ่อ จะอยู่ขวามือนะคะ เราเอาฝั่งสั้นเนี่ยมาสอดเข้ารูตรงกลางนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงค่ะ นี่นะคะ เอาฝั่งด้านสั้นทางด้านขวามือนะคะ มาสอดเข้ารูตรงกลาง สอดแล้วก็ดึงนะคะ ทั้งสี่มุมสี่เส้นนะคะ อ่า แล้วก็ดึงดึงบีบบีบให้แน่นนะคะ จะได้แบบนี้ กลับด้านมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นต้นตัวดอกกันแล้วนะคะ ก็เริ่มจากมุมไหนก่อนก็ได้หนึ่งมุมนะคะ นี่นะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง แล้วเราก็โค้งริบบิ้นมาแบบนี้ โค้งมาด้านข้างแบบนี้นะคะ จากนั้นเราเนี่ยจะมาสอดเข้ารูตรงกลางตรงนี้ โดยหันด้านกากเพชรสีสีขึ้น แล้วเอาด้านเงินเงินเงาเงาคว่ำลงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ดึงแบบนี้ ทันไหม ไม่ทันก็มาอีกมุมนึงนะคะ มุมที่สอง ทำเหมือนเดิมค่ะ บิดพับไปด้านหลัง โค้งกลับมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ โค้งมาแบบนี้ จากนั้นนี่นะคะ บิดพับมาด้านหลังแล้วก็โค้งมา ใช้ปลายริบบิ้นสอดเข้ารูตรงกลาง โดยหันด้านกากเพชรสีสีขึ้นนะคะ อ่า ปลายริบบิ้นจะโผล่ออกด้านข้างนะคะ เราก็ดึงเลยค่ะ นี่ได้แล้ว เราก็ทำให้ครบทั้งสี่มุมเลยนะคะ มี มีสี่มุมเลยนะคะ สี่เส้นสี่มุมนะคะ อ่า ถ้าไม่ทันยังไงก็กดหยุดกดย้อนกลับไปดูได้นะคะอ่า นี่นะคะ ทำครบสี่มุมแล้วจะได้แบบนี้ ก็คือเป็นกลีบดอกเหมือนตัวดอกพิกุลเลยนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ขึ้นมาแบบนี้ อ่า ต่อมาเรามาทำมุมด้านข้างนะคะ ทำเหมือนรอบที่แล้วเลยค่ะ แบบนี้นะคะ พลิกกลับไปด้านหลัง พลิกพับไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็พับมาด้านหน้าแบบนี้ นี่นะคะ มันจะได้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหม จากนั้นเราค่อยเลื่อนปลายริบบิ้นมา แล้วเอามาสอดเข้ารูตรงกลางเนี่ยค่ะ นี่ตรงนี้โดยหันฝั่งด้านกากเพชรเงินเงินเนี่ยขึ้นมาด้านบน เอาสีสีคว่ำลงไป อ่า แล้วปลายมันจะโผล่ออกด้านข้างตรงนี้นะคะ เราก็ดึงค่ะ ดึงไปด้วยแล้วก็จัดกลีบมันไปด้วยนะคะ อ่า นี่นะคะ จะได้เป็นมุมแบบนี้ อ่า มุมที่สองเหมือนเดิมนะคะ พับไปด้านหลังแบบนี้ พับมาด้านหน้าแบบนี้ ให้ได้รูปสามเหลี่ยมนะคะ อย่างนี้นะคะ เนี่ยให้เป็นปลายแหลมอย่างนี้ เนี่ยนะคะ แล้วเราก็ค่อยเลื่อนปลายริบบิ้นมา สอดเข้ารูตรงกลางตรงนี้ โดยหันด้านเงินเงินขึ้นมาด้านบนนะคะ เอาสีสีคว่ำลงไป ปลายจะโผล่ออกด้านข้างตรงนี้ เราก็ดึงค่ะ ดึงดึงจัดจัดกลีบให้เข้าที่ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ อ่า แล้วก็ทำให้ครบทั้งสี่มุมเลยนะคะ นี่ทำครบทั้งสี่มุมแล้ว ได้แบบนี้ เดี๋ยวจากนั้นเราจะมาทำอีกฝั่งหนึ่งกัน อีกตัวด้านนอกกันนะคะ ตอนนี้ก็มาตัดตัวสั้นๆเนี่ยทิ้งก่อนนะคะ อ่า จะได้แบบนี้นะคะ เมื่อตัดตัวไอ้นั้นทิ้งไปแล้ว ตัวเกินๆทิ้ง ก็จะเหลือแต่เส้นยาวแล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาเริ่มพับเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนนะคะ โดยการพับไปทางด้านหน้าแบบนี้นะคะ นี่นะคะ พับมาทางด้านหน้าแบบนี้ แล้วอ้อมมาค่ะ ค่อยๆอ้อมมา อ้อมตัวนี้มานะคะ แล้วมาจบที่เนี่ยนะคะ อ้อมสอง สองอันมา มาจบที่ตรงนี้นะคะ ตัวแหลมๆตรงนี้ นี่นะคะ เราก็จะสอดเข้ารูเนี้ย รูตรงกลางตรงเนี้ย รูที่เราสอดผ่านเมื่อกี้นี้นะคะ นี่นะคะ เราก็สอดเข้าไปโดยหันฝั่งด้านกากเพชรขึ้นมาหาเรานะคะ อ่า แล้วก็ดึงค่ะ แบบนี้ ค่อยดึงค่อยจัดกลีบนะคะ นี่นะคะ ก็ค่อยๆจัดกลีบมันไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยถ้าดึงดึงดึงแรงมันกลีบมันจะไปดึงอันทั้งสองอันให้มันยุบเข้าไปนะคะ ก็ค่อยๆดึงนะคะ อ่า นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ อ่ามามุมที่สองเหมือนเดิมค่ะ พับมาด้านหน้า แล้วค่อยๆอ้อมริบบิ้นมา อ้อมมาสองอันนะคะ แบบนี้ แล้วค่อยเลื่อนปลายริบบิ้นขึ้นมา สอดเข้ารูตรงนี้ นี่นะคะ รูจะอยู่ระหว่างสองอันนี้ ซึ่งเป็นรูที่เราสอดก่อนหน้านี้แหละค่ะ รูตรงกลางอะค่ะ ถ้าเกิดว่ามันสอดยากหรือยังไงก็ใช้ตัวที่คีบหนีบช่วยก็ได้นะคะ นี่ปลายจะโผล่ออกตรงนี้เราก็ดึงค่ะ ดึงดึงจัดกลีบให้เข้าที่แล้วก็ดึง ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึง ค่อยๆจัดกลีบก่อนนะคะ นี่เห็นไหมได้สองมุมแล้ว จะได้แบบนี้นะคะ นี่มุมที่สามต่อมา อ่า ตัวนี้ตรงนี้มันจะโผล่ขึ้นมาใช่ไหมคะ มีสองเส้นแล้วทีเนี้ย อ่า เราก็เอาเส้นนี้ขึ้นมา เอาเส้นด้านล่างนะคะ พับเหมือนเดิมค่ะ พับมาด้านหน้าแล้วอ้อม อ้อมมานะคะ แล้วก็สอดเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้มันก็จะไปติดตรง ตรงมุมแรกนะคะ นี่เห็นไหม ตัวที่มันจะโผล่ออกมา มันจะไปติดมุมตรง มุมตรงแรกนะคะ มุมแรกที่เราพับไปแล้ว เราก็ต้องแงะมันออกมานะคะ นี่นะคะ ต้องแงะมันขึ้นมาแบบนี้ ให้มันโผล่ขึ้นมาด้านบนค่ะ ให้ปลายมันโผล่ขึ้นมาด้านบน แล้วก็จัดกลีบให้เข้าที่ นี่นะคะ แล้วก็ค่อยดึง อ่า จะได้แบบนี้นะคะ อ่า มุมสุดท้าย เนี่ย มันก็จะมีสองเส้นใช่ไหมคะ เราเอาเส้นด้านบนผ่านไป เอาเส้นด้านล่างตรงนี้อ้อมมา นี่นะคะ แล้วก็สอดเข้าไป ริบบิ้นตัวนี้ค่อนข้างจะนิ่มจะอ่อนนะคะ นี่นะคะ ให้มันโผล่ขึ้นมาด้านบนตัวนี้ แล้วก็ดึง ดึงจัดกลีบให้สวยงามเลยค่ะ อ่า นี่จะได้หน้าตาแบบนี้ นี่นะคะ ได้แบบนี้แล้ว ทีนี้เราก็มาตัดส่วนเกินทิ้งได้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ ส่วนเกินตรงนี้ ดึงได้ที่แล้วจัดเข้าที่แล้วก็ตัดทิ้งได้เลยค่ะ ตรงนี้ตัดแต่งตามชอบเลยนะคะ ระวังโดนเส้นด้านล่างด้วยนะคะ เวลาตัด นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครจะทำแค่นี้ก็ได้หรือว่าจะประดับตกแต่งเพิ่มก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวที่ประดับตกแต่งเพิ่มนะคะ อ่า นี่นะคะ โดยการเรามาใส่ตัวลูกโป่งลูกปัดหรืออะไรที่ประดับตกแต่งสวยงามก็มาแปะแปะติดติดได้เลยนะคะ ก็คือนำกาวร้อนปืนกาวอะค่ะ ปืนกาวหรือแบบกาวแบบหลอดก็ได้นะคะ มาแปะ มาหยอดแล้วก็แปะนะคะ นี่ด้านหลัง อันนี้ด้านหลังตกแต่งหน่อยนะคะ โดยใช้กรรไกรตัด ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ดอกชมจันทร์เหรียญโปรยทานดอกชมจันทร์นะคะ ก็ไปลองพับลองทำดูนะคะ เป็นหนึ่งแบบที่ต่อยอดจาก อ่า ลาย ลายอันที่แล้วนะคะ คลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยค่ะ ก็นี่จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดแบบให้แสงกระทบให้ดูนะคะ นี่นะคะ เปิดแสงแฟลชกระทบให้ดูนะคะ เห็นความวิ้งมันไหมคะ ริบบิ้นกากเพชร มันจะวิ้งวิ้งเลยนะคะ เมื่อมันโดนแสงอย่างเงี้ย เนี่ยนะคะ วิ้งวิ้งวับวับสวยงามเลยทีเดียวนะคะ อ่า ถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจหรืองงๆตรงไหนก็กดหยุดกดย้อนกลับไปดูได้นะคะ หรือจะแนะนำคอมเมนต์สอบถามอะไรก็ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ